ขอเชิญนะครับ New Star Master ตวงรัตน์ใจดีโชติพัฒน์ด้านหน้าแล้วนะครับ และขอเชิญกรรมการผู้จัดการคุณลีบูยองนะครับ มามอบ Mastership Promotion ครับ
พร้อมด้วยช่อดอกไม้
ช่อดอกไม้ครับ
สวยๆ และ
และเงินสดมูลค่า สามแสน บาทเช่นกันครับ
โอ้ ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ค่ะ ยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แฟนคลับเยอะ สวัสดีค่ะ <laughs> ดิฉัน New Star Master กวิศาเอี่ยมสำอางค่ะ หรือ ขอบคุณค่ะ ฉันสวย ฉันเก่ง อันนี้รู้ค่ะ <laughs> อ่าอย่างที่ทุกท่านทราบว่าพลอยไม่ได้ชอบการทำเครือข่ายมาตั้งแต่ต้น สิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจหลักๆก็คือคุณแม่ ก็อย่างแรกที่อยากจะขอบคุณคือขอบคุณแม่ค่ะ ที่ทำให้เราพยายามอยากด่าอะโตมี่ในวันนั้น จนทำให้เรามารักอะโตมี่ในวันนี้นะคะ แล้วก็อยากจะขอขอบคุณนะคะ สิ่งที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือ partner ของพลอยทุกๆคน ตบมือให้พวกเขาดังๆค่ะ ขอบคุณที่เดินเคียงข้างกันและสู้มาด้วยกันนะคะ แล้วพลอยก็สัญญากับ partner พลอยทุกคนว่าถ้าพี่ๆยังจับมือหนูอยู่ หนูก็จะเดินไปกับพี่ทุกๆคนค่ะ เอา <laughs> ส่วนสปอนเซอร์ของพลอยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับระยะเวลาสองปีที่ผ่านมา Love you จุ๊บจุ๊บ <laughs> ขอบคุณสปอนเซอร์ค่ะ ที่หลายๆครั้งพลอยถามว่าคิดถึงบ้านไหม อยากกลับบ้านไหม และทุกครั้งคำตอบก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ถ้าฉันกลับบ้านแล้ว partner ที่เมืองไทยจะทำยังไง นี่เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่ขอบคุณมากๆค่ะ เพราะถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีเราเหมือนกันค่ะ ขอบคุณสปอนเซอร์ที่อยู่ทั้งที่เกาหลี แม้กระทั่งท่าน Imperial อีดอกอูพลอยจำได้ค่ะ ครั้งหนึ่งพลอยเคยร้องไห้หนึ่งครั้ง ตอนที่พลอยมีคำถามกับท่าน สิ่งที่ท่านถามว่าเราทำเพื่ออะไร วันนี้คำตอบของพลอยนอกจากคุณแม่ ก็เพื่อ partner ของพลอยทุกๆคนค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะที่รู้จักอะโตมี่ในวันนี้ อย่าปล่อยมือจากอะโตมี่นะคะ วันนี้แม้จะดูยากนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทุกคน แต่ขอบอกว่าท่านประธานบอกแล้วว่าทำบ่อยๆ เดี๋ยวก็ชินไปเองค่ะ แล้วถ้าทำบ่อยๆ ทุกท่านก็จะได้ partner ที่น่ารักที่ยืนอยู่เคียงข้างท่าน แล้วแก่ไปพร้อมๆกันพลอยรับรองค่ะพลอยสัญญากับป้าๆทั้งหลายแล้วว่า <laughs> เจอกันตอนแก่บ้านพักคนชราที่ไหนดี แต่เราหวังว่าลูกค้าทุกคนค่ะ จะเป็น Imperial ไปเหมือนเหมือนพลอยและครอบครัวของเราทุกๆคนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ